สวัสดีค่ะ หลุมดำ Black Hole วันนี้นะคะ แอดก็ <laughs> ทาปากไปตามประสานะคะ ผมเผิมก็ยุ่งๆไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน แอดดีใจมากเลยนะคะ ที่มีสมาชิกมาสับเพิ่มอีก 3 คนนะคะ ตอนนี้แอดก็เลยเลขตองไปละ 222 นะคะ ไปเป็น 223 อย่า unsub นะคะ ขอร้อง แอดอยากจะถึง 500 ไวๆ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตอะไรกันหน่อยดีกว่า นี่เลย จริงๆ ไอ้ตัวแอปลักษณะแบบนี้ค่ะ Clock Date Date Clock เนี่ย มันมีมานานมากแล้ว แต่ตอนนี้เขาใช้ AI เอามา generate เพื่อคำนวณ หลักการเดียวกันเหมือนเมื่อก่อนเลยก็คือมันจะเป็นแบบสอบถามที่ให้คนน่ะมาติ๊ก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 ตอบ แล้วก็จะเอาไปคำนวณกับสถิติ สมัยก่อนนะ มันจะมีเว็บแบบนี้นะคะ เรามาดูนี่กันก่อน
A little perturbed about it. The question is, is it accurate? Joining us right now is the host of Cure Connections, Dr. Philippa Cheetham. Good morning to you.
Good morning, guys.
Good morning. So there are loads of these websites out there, but how do they work?
All right.
Well, a lot of these websites work on statistics. They're looking at information from the World Health Organization and they are up to date. And we
ก็อย่างที่บอกค่ะ ก็คือเว็บไซต์สมัยก่อนเนี่ย เขาก็จะใช้วิธีการคำนวณจากสถิตินะคะ The Death Clock The Death Clock นะ ก็คือเขาก็จะดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่ คือเขาจะมีเป็นแบบคำถาม แล้วก็ให้ตอบนะ อันนี้เป็นคลิปเก่าแล้วนะคะ ประมาณ 8 ปีแล้วใช่ไหม 8 ปีแล้วมันก็นานแล้วอะนะ ซึ่งเราเข้าไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าเว็บไซต์นี้จะมีหน้าตาเป็นยังไงนะ The Death Clock โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ The Death Clock มันจะอันเก่ารุ่นเวอร์ชันนี่มันปี 2006 ก็คือเกือบ 20 ปีแล้วนะคะ ถามว่ามันก็มันสามารถจะคำนวณได้จากพฤติกรรมของเรานะคะ ก็คือเขาก็จะให้เลือกนี่แหละนะ เราเป็นคนแบบไหน มีพฤติกรรมการดื่มยังไงนะคะ อยู่ประเทศไหน ประเทศนี้ก็สำคัญนะคะ ถ้าอยู่ในประเทศที่แบบว่ามีสงครามหรือมีความขัดแย้งหรือมีโรคระบาดเนี่ย อายุขัยก็จะสั้นเป็นต้น แล้วก็จะมีอายุน้ำหนักส่วนสูงอะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวลิงก์คลิปของคลิปเดี๋ยวลิงก์ของเว็บไซต์พวกนี้เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ข้างล่างนะคะ ไปลองเล่นกันดู ทีนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Death Clock อันนี้ดีกว่าที่เขาใช้ AI ในการคำนวณ นะ มันเป็นอะไรที่ก็อย่างที่บอกค่ะ มันมีมานานแล้ว มันไม่ได้แบบเพิ่งมามี นะ ถ้าตามในนี้เขาก็บอกว่ามันก็จะใช้ AI ช่วยในการคำนวณนะคะ ก็คือ นี่แหละ ก็คือนอกจากว่าเขาจะใช้วิธีการเดียวกัน ก็คิดว่าคงจะใช้สถิติแหละ แต่ทีเนี้ย AI เนี่ยการคำนวณมันก็จะไวกว่าตัวที่จะไปดึงฐานข้อมูลนึกออกใช่ปะ เขาก็น่าจะ เขาบอกว่าคำนวณระยะเวลาที่เหลืออยู่ของผู้ที่ใช้แอปนี้นะคะ ก็คือคำนวณวันที่เหลืออยู่ โดยประมวลผลผ่าน AI ด้วยระบบ เขาเรียกอะไร เป็นระบบสุขภาพ ก็คือฐานข้อมูลระบบสุขภาพ ก็คือเขาใช้ระบบฐานข้อมูลระบบสุขภาพ ทั่วโลกนะคะ ก็คือ AI มันก็ไปดึงข้อมูลมานั่นแหละ ก็คล้ายๆกับวิธีการนั้น แต่อันนั้นมันจะเป็นฐานข้อมูลของเว็บไซต์ ส่วนอันนี้เขาก็จะเป็นตัวที่ AI มันก็ไวกว่าเนาะ มันก็เขาไปดึงข้อมูลได้นะ Dead Clock App นะคะ Dead Clock App ตัว Dead Clock App เนี่ยมันมี ตัวนี้เลยนี่ Dead Clock App ตัว Dead Clock App นะคะ ตอนนี้มีอยู่ใน Google Play ด้วยเนี่ย นี่ ตัว Dead Clock App ตัวนี้นะคะ เรามาลองโหลดกันดีกว่า Dead Clock App โอเค เดี๋ยวขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะคะ ในคำบรรยายนี้เขาบอกว่า Dead Clock App เนี่ยใช้ AI เทคโนโลยีในการที่จะ คำนวณ ความเป็นไปได้ที่จะมีชีวิตอยู่ หรืออายุขัยของคุณผ่านทาง พฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณที่มีอิทธิพลกับ ตัวเองอะนะคือ แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ พฤติกรรมคำนวณจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่จะมีผลกับ อายุขัยของเราอะนะคะ เดี๋ยวขอลองโหลดก่อนนะ ชื่อว่าแอป อะไรวะเนี่ย Dead Clock เรามาคุยกันเรื่องแอปพลิเคชัน Dead Clock นี่กันหน่อยดีกว่านะคะ แอปพลิเคชันนี้นะ เพิ่งจะ launch มาเมื่อเร็วๆนี้เลย ก็คือวันที่ 24 ธันวา ที่ผ่านมานี้เองอะนะคะ แอปนี้พัฒนาโดยคนที่ชื่อว่า Brent Fanson นะคะ ผู้ก่อตั้ง Most Day พิมพ์ว่า Most Day สิ Most Day แฟรงค์ บรานเฟรนสัน นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่มีนายทุนหนุนหลังอยู่ ทีนี้เรามาดูการทำงานของแอปนี้นะคะ ก็คือการตั้งคำถามพื้นฐานเกี่ยวกับการใช้ชีวิต เช่นนะคะ เพศอายุประวัติส่วนตัว แล้วก็เจาะลึกไปถึงพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เช่นอาหารที่กิน การออกกำลังกาย ระดับความเครียดการนอนเป็นต้น ซึ่งไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันก็ส่งผลต่อ อายุขัยของบุคคลนั้นน่ะนะคะ แปลกมากทำไมในแอปนี้แอดพยายามจะอัพ จะหาเนี่ย มันไม่ขึ้นว่ะ มันไม่มีขึ้นมาเว้ย โอเคต่อ คือโดยข้อมูลที่ AI เนี่ยเขาล้วงมาได้นะคะ มันไปเอาข้อมูลมาจากงานวิจัย เกี่ยวกับอายุขัยแล้วก็ด้านสุขภาพมากกว่า 1,000 ชิ้นงานนะคะ แล้วก็คำนวณความเป็นไปได้แล้วก็แสดงผล มาเป็นวันที่ให้กับผู้ที่ใช้งานนะคะ ว่าจะ Death Summary เมื่อไหร่ โดยผู้พัฒนาเขาก็บอกว่าการคำนวณนี้มีความค่อนข้างที่จะแม่นยำสูงมาก เพราะว่า อย่างว่านะเขาก็ใช้ฐานข้อมูลจากงานวิจัยโดยตรงนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีฟีเจอร์แนะนำการยืดอายุที่เหมาะสมกับบุคคลแต่ละบุคคลด้วย โอ้นะ โดยระบบก็จะวิเคราะห์ว่าพฤติกรรมใดเนี่ยควรจะปรับเปลี่ยนนะคะ ก็จะสามารถเพิ่มอายุขัยได้ แล้วก็ แอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ คือตอนนี้ยังฟรีอยู่นะ แล้วก็ การทำนายวันเนี่ย นะคะ หากต้องการฟีเจอร์ที่มากขึ้นอย่างเช่นไอ้พวกที่บอกไปก็คือพวกยืดอายุขัยหรือนู่นนี่นั่นนะคะ ก็จ่ายเพิ่มประมาณ 40 ดอลลาร์ต่อปี ทีนี้คนที่เขาพัฒนาเนี่ยนะ เขาก็บอกว่าแอปนี้ไม่ใช่แอปที่ทำให้เกิดความวิตกกังวลนะคะ แต่เป็นการตระหนักให้ผู้คนเนี่ยเข้าใจในตัวเองมากขึ้นว่าชีวิตที่มึงใช้ในทุกวันเนี่ย มึงจะมีชีวิตอย่างเงี้ยไปได้อีกนานแค่ไหน ประมาณนี้ นะ แล้วเขาก็เน้นย้ำอยู่ว่า วัตถุประสงค์เนี่ยคือยังไงก็แล้วแต่ก็คือไม่ได้ให้คนใช้กลัวนะคะ แต่เราควรจะมีการวางแผนชีวิต แล้วก็ตระหนักถึงความสัมพันธ์ของสุขภาพ แล้วก็แรงจูงใจในการใช้ชีวิตเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะคะ แต่แอดงงมากเลยว่าทำไมในมือถือเนี่ยมันไม่ขึ้น เป็นไอ้ตัวนี้มาให้เลยอะเป็นแอปเนี่ย เดี๋ยวแอดต้องไปหาเวลา หา ในแอปนี้นะคะ งงมากว่าทำไมมันไม่มีขึ้นมาให้เนี่ย มันมีทุกอย่างยกเว้นแอปตัวนี้นะคะ Death Clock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  เนี่ย ทีนี้เรามาดูเว็บไซต์ตัวนี้กันดีกว่า The Death Calculate ตัวที่เขาคุยมานี่มันโหมันมีหลายเวอร์ชันเยอะมาก อันนี้มันก็เก่าแล้วนะ อันเนี้ย เว็บไซต์เนี้ย
We also know that if you're a smoker, obviously life expectancy is reduced statistically. So the website will take away 6 years. If you're a smoker, it will take 4.
แต่เขาก็ไม่ได้บอกอะนะว่าตัวหน้าเว็บไซต์มันคืออะไร มันอาจจะปิดไปแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันตั้ง 8 ปีแล้วค่ะเนาะ ตัวที่มันเหลือเปิดอยู่มันก็อาจจะไม่เยอะแล้วอะค่ะ เนี่ยเขาก็จะมีทริปของการแนะนำว่าจะยืดชีวิตยังไงนะคะ โอเค เรามาดูรีวิวกันดีกว่า มีข่าวลงด้วยนะนี่
There are smartphone apps for just about anything under the sun, and a new app claims to be able to tell you about what day you're going to die and maybe how to live a little longer. Our consumer technology reporter Jamie Tucker has more.
The date of your final curtain. Death Clock takes life seriously. It uses AI and scientific data to make an estimation of the date of your final curtain. Not to be morbid, but to live better and longer. The app asks basic questions: your age, blood pressure, glucose levels, how often you go to the doctor, how often you're around close friends, alcohol consumption, and exercise. And your answers are compared to surveys and lifespans of 53 million others who've answered similar questions in health and scientific studies. Then the app makes an educated guess. It's maybe a little <laughs> shocking to see. You can even send out a date to
โอเค นี่ก็เป็นรีวิวแอปที่เขาเปิดให้เราดูนะคะ อันนี้ลงข่าวของ Local 3 News นะ มันก็สามารถคำนวณมาเป็นวันที่แล้วก็อายุให้เลย แล้วก็มีเป็นบล็อกของช่วงเวลานะคะ ของเดือนที่คุณเหลืออยู่ มันก็นับถอยหลังไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราซื้อฟีเจอร์เขาเพิ่มนะคะ มันก็จะมีวิธีการบอก ก็คือคำแนะนำนะคะ เพิ่มเติมว่าเราจะปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตยังไง แล้วอายุขัยก็จะเพิ่มขึ้นประมาณนี้นะคะ น่าสนใจมาก โอเค เจอแล้วค่ะ นี่ ติ้ง ดาวน์โหลดก่อน ตัวนี้เลยนี่ รายการนี้ไม่มีให้บริการในประเทศของคุณ จบ ใครที่ไม่ได้อยู่ไทยแลนด์ก็ลองโหลดไปเล่นกันดูนะคะ ประเทศไทยไม่มีให้บริการค่ะ เซ็ง แต่ถ้าเป็นใน iOS อาจจะมีนะ อันนี้มันเป็น Android ลองดูนะคะ ลองไปเล่นกันดู โอเค ขอปิดคลิปแบบมึนๆแล้วกันนะคะ เพราะเข้าไปเล่นไม่ได้ เซ็งมาก เซ็งมากๆนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ